สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับในช่วงที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำถามหรือว่า Request ก็มานะครับให้แนะนำนะครับโลชั่นในการดูแลผิวทาผิวแบบชนิดที่เรียกได้ว่าเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เยอะๆหลากหลายยี่ห้อกันหน่อยนะครับซึ่งต่อคุณก็จะพยายามไปสรรหาตัวดีๆเด็ดๆนะครับมาฝากกันก็แล้วกันแล้วก็วันนี้จะเน้นในเรื่องของการคืนความนุ่มและก็ชุ่มชื้นเพื่อผิวที่แห้งกร้านนะครับให้กับผิวพรรณของเราโดยเฉพาะและแน่นอนนะครับสูตรแล้วก็ยี่ห้อที่ต่อคุณจะแนะนำสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับผมที่ใส่เข้ามานะครับเป็นที่น่าพอใจในการปกป้องผิวของเราด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าครีมตัวนี้กันดีกว่าเลยว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมแทนแดนเจ้าครีมยี่ห้อนั้นก็คือในส่วนของนีเวียตัวนี้นี่เองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นสูตรที่ให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นกับผิวแห้งกร้านโดยเฉพาะใครที่ผิวแห้งกร้านนะครับอาจจะเพราะสภาพ ภูมิอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้วหรือว่าผิวที่ร่วงโรยไปตามอายุเนี่ยเราก็ต้องมีการเพิ่มเติมความชุ่มชื้นนะครับด้วยมอยเจอไรเซอร์ดีๆโลชั่นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่านีเวียสีน้ำเงินเนี่ยคือเรารู้กันดีว่าเขาช่วยผิวเรานุ่มชุ่มชื้นเป็นอย่างมากเลยจริงๆและก็มีหลายสูตรด้วยและก็สูตรนี้เพื่อผิวนุ่มชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวโดยเฉพาะแล้วก็ยังมีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดดกันอีกด้วยแต่ว่าคุณสมบัติเด่นๆเมื่อเราใช้โลชั่นตัวนี้เป็นประจำแล้วเนี่ยมีอะไรที่เด็ดมากๆหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเราเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าว่าใช้แล้วผิวจะเป็นอย่างไรและแน่นอนมีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ และนี่คือ Nivea Intensive Moisture Body Milk นะครับ SPF 15 เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายที่ผสมสารป้องกันแสงแดดเพื่อผิวนุ่มชุ่มชื้นเปล่งปลั่งพร้อมปกป้องแสงแดดอีกด้วยซึ่งก็ในส่วนของนีเวียนั้นนะครับเขาได้มีการพัฒนาครับในส่วนของโลชั่นเนื้อน้ำนมเพื่อการดูแลผิวให้กลับมานุ่มและก็ชุ่มชื้นฉ่ำเด้งอิ่มน้ำโดยเฉพาะพร้อมกันนี้สูตรนี้เนี่ยพิเศษมากๆที่ชอบมากๆก็คือว่าเขาผสมสารกันแดดเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ผิวที่อิ่มฟูอิ่มน้ำไปพร้อมๆกับการปกป้องแสงแดดกันอีกด้วยนั่นเองซึ่งเขาก็จะมี 50 เท่า Skin Nutrient นะครับที่เปี่ยมคุณค่าอาหารผิวถึง 50 เท่าช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งเสียให้นุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำยาวนานแล้วก็ยังมี SPF 15 ปกป้องผิวจาก UVB อย่างมีประสิทธิภาพไม่ให้ผิวของเราเนี่ยคล้ำเสียกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งพอใช้ไปเป็นประจำแล้วเนี่ยนะครับผลที่ได้ก็คือ1ละนะครับเขาช่วยปรับความสมดุลของผิวใครที่ผิวแห้งผิวก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะครับ2ก็คือเขาช่วยฟื้นบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้กับเราด้วย3คือผิวจะดูเปล่งปลั่งสุขภาพดี4ก็คือสีผิวดูสม่ำเสมอ 5 ผิวดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ6ก็คือบำรุงผิวให้นุ่ม 7 ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำ 8 ปกป้องผิวจากความแห้งกร้าน 9 ซึมซาบล้ำลึกและก็ 10 บำรุงผิวได้ยาวนานมากๆเลย และที่แน่นอนนะครับเจ้าโลชั่นตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แต่อย่างใดนะครับนั่นก็คือหมายความว่าใครที่ผิวแห้งมากๆสามารถใช้ได้ดีเลยแหละนะครับหรือว่าใครที่ ผิวแพ้ง่ายนะครับรวมถึงผิวมันผิวผสมก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่อยๆปรับสภาพผิวกันไปเพราะถึงแม้ว่าเราจะมีผิวมันแต่พอเจออากาศที่เย็นๆอย่างหน้าหนาวหรือว่าเราอยู่ในห้องแอร์กันอยู่บ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับผิวของเราก็อาจจะเกิดอาการแห้งกร้านขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องทาโลชั่นกันอยู่บ่อยๆเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราและก็สูตรนี้เป็น Body Milk Lotion ที่ต่อตระกูลอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหนะ คือปกติเนี่ยเป็นคนที่ใช้ นีเวียที่เป็นตลับสีน้ำเงิน ที่เข้มๆข้นๆอยู่แล้วนะครับก็คืออันนั้นดีมากยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่คือขาดไม่ได้เลยนะแต่บางทีเราก็อยากจะนะครับได้ตัวมิลกี้โลชั่นหรือว่าโลชั่นน้ำนมที่ทาหลังอาบน้ำได้เรียบลื่นมากๆนะครับก็เลยไปสอยตัวนี้มาแล้วก็ใช้ดีมากๆก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันด้วยพอดีมีคนถามมาว่าอยากจะดูแลผิวที่ แห้งกร้านนะครับในช่วงหน้าหนาวหรือว่าสภาพอากาศที่แห้งๆหน่อยก็แนะนำหลายๆยี่ห้อหน่อยได้ไหมนะครับเป็นตัวเลือกนะครับก็เดี๋ยวให้ตัวนี้ไปเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่มีผิวที่แห้งอย่างกร้านต้องการความนุ่มและก็ชุ่มชื้นเป็นพิเศษตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้350มิลลิลิตรนะครับผมใช้ได้นานมากๆเลยนะแต่ตรกุลก็จะเป็นคนที่ทาเยอะหน่อยโบกทั่วตัวนะครับผมหลังอาบน้ำวิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทาได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะครับยิ่งโดยเฉพาะก่อนจะออกจากบ้านเพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดดนั่นเองใครที่นะครับขี้เกียจที่จะทาครีมกันแดดหรือว่าครีมบำรุงหลายๆตัวนะครับทาตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะออกจากบ้านไปทำธุระไปเรียนไปทำงานกันได้เลยจะให้ดีก็อย่าลืมที่จะพกนะครับไปทาเพิ่มเติมระหว่างวันกันด้วยก็แล้วกันหรือนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่า SPF 15 ยังไม่พอกับการปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็คุณก็สามารถที่จะไปเลือกนะครับครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆป้องกันได้ทั้งรังสี UVA และก็ UVB มาปกป้องแสงแดดกันอีกต่อหนึ่งก็แล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะนะครับปกป้องเฉพาะรังสี UVB เท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะใส่มาให้ครบเหมือนกันเนาะนะครับทั้ง UVA UVB ก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าไม่เพียงพอเดี๋ยวไปทาเพิ่มหาเพิ่มก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาสรุปกันก็แล้วกันนะครับผมว่าเจ้าในส่วนของ Nivea Body Milk SPF 15 Intensive Moisture ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ผิวแห้งหยาบกร้านและก็ต้องออกแดดบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมพิเศษที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเป็นพิเศษนุ่มมากๆอยากจะบอกว่าทั้งนุ่มทั้งหอมเลยนะครับแต่ว่ากลิ่นจะไม่ฉุนเกินไปก็จะเป็นกลิ่นของนีเวียทั่วไปนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังช่วยปกป้องแสงแดดกันอีกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ายังไม่พออย่าลืมพกไปทาระหว่างวันหรือเติมนะครับในส่วนของครีมกันแดดอื่นๆทาทับลงไปก่อนจะออกจากบ้านกันด้วยและก่อนนอนยังสามารถที่จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ทาทั่วผิวก่อนที่จะนอนได้อีกด้วยนะครับใครใช้สูตรนี้กันบ้างเนาะนะครับจริงๆนีเวียออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็ บางที่ก็อาจจะไม่มีหายากหน่อยนะครับก็ลองไป search ข้อมูลกันดูกันละกันหรือว่าจะสั่งทาง Shopee Lazada เลือกร้านที่ไว้ใจได้สั่งมาใช้กันนะครับแล้วก็มีคำถามอยากจะสอบถามข้อมูลใช้ตัวนี้อยู่ดีไม่ดีชอบไม่ชอบอะไรยังไงบ้างเข้ามาคุยกันนะครับรวมไปถึงใครที่อยากจะ request ให้ต่อตระกูลได้ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวอื่นๆหรือวิธีการดูแลผิวส่วนใดอีกนะครับก็เข้ามาคุยเข้ามาขอกันใต้คลิปนี้กันได้เดี๋ยวจะเข้ามาตอบและก็พยายามทำคลิปออกมาให้กับทุกคนได้มาดูรู้ข้อมูลแล้วก็เอาไปดูแลตัวเองกันนั่นเองครับส่วนวันนี้ DJ THOR Reviewer ก็ต้องขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ